ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้เสนอไปจริงๆต้องบอกว่าเล่ามาสักพักแล้วแล้วเมื่อวานมันมีความคืบหน้ากรณีของมียายคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับชีวิตรันทดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีเงินบริจาคเข้าไปเนี่ยประมาณ 600,000 กว่าบาทครับคุณผู้ชมครับพอถึงเวลาดราม่าคืออะไรไปพบว่าเงินที่พี่น้องผองเพื่อนหลายท่านร่วมกันบริจาคหวังว่าจะช่วยเหลือให้ชีวิตยายเนี่ยสองยายที่ไปตระเวนตกปลาสู้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยภายใน3 เดือน 600,000 บาทหมดเกลี้ยงเลยครับคนก็ตกใจบอกว่าเฮ้ยหมดอะไรทำไมหมดได้เร็วขนาดนั้นแล้วก็ไปพบว่าลูกสาวเนี่ยเอาเงินไปใช้และมีการไล่ตัวคุณยายออกจากบ้านด้วยล่าสุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็มีการนัดทั้งแม่แล้วก็ลูกสาวมาไกล่เกลี่ยกันนี่ยุคที่เจ้าหน้าที่ต้องนัดแล้วนะแม่กับลูกสาวมาไกล่เกลี่ยกันครับคุณผู้ชมครับซึ่งกรณีนี้เกิดขึ้นระหว่างคุณยายสาลี่นวลจันทร์อายุ
อืม
78 กับนางสาวบุญยิ่งงามขำเป็นลูกสาวนะก็ถ้าจำกันได้นี่ครับเงินบริจาคทั้งหมด 672,700 บาทพอถึงเวลาไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยใช้เวลา 3 ชั่วโมง ลูกสาวก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็ยืนยันว่าเงินน่ะเธอไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเงินทั้งหมดเอาไปใช้ต่อเติมบ้านเป็นการใช้จ่ายในครอบครัวทั้งหมด 600,000 บาทที่จ่ายภายใน 3 เดือนแล้วหมดเกลี้ยงเนี่ย
อืม
ส่วนข้อสรุปก็คือลูกสาวต้องจ่ายเงินคืนแม่ทั้งหมดก็คือตามยอดบัญชีบริจาค
ครับ
672,700 บาทและต้องทำสัญญานะสัญญาจ่ายคืนเดือนละ 3,000 บาทจ่ายทุกๆวันที่
ครับ
15 ของทุกเดือนทีละ 3,000 บาท
อา
3,000 บาทไปเรื่อยๆจนกว่าแม่ของเธอจะเสียชีวิตพอ
โอ้โฮ
ยาวเนี่ยก็
18 ปีโดยประมาณอะ
กาก็ดูเหมือนว่าแม่ก็จะยอมว่าก็มีเท่านี้ก็จ่ายคืนละ
เออ
3,000 3,000 ให้แม่ไปอย่างนี้ละกันแม่ก็เลยแบบว่าเข้าใจลูกแบบไม่มีเงินก้อนก็ต้องจ่ายอย่างนี้นี่แหละ
ครับ
ซึ่งทางนักข่าวก็เลยสอบถามลูกสาวว่าเนี่ยแล้วที่บอกว่าเอาเงินไปใช้นู่นใช้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงลูกสาวก็บอกว่าไม่ได้ใช้ส่วนตัวเอาไปใช้ต่อเติมบ้านเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวแม่ก็ขอเงินไปใช้เดือนละ4ถึงอาทิตย์ละ 4,000 ถึง 5,000 บาทเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ
ครับ
10,000 ถึง 20,000 บาทนี่แหละแล้วเธอก็บอกด้วยว่าแม่เอาเงินไปใช้เปลือง
อืม
ทีนี้นักข่าวถามว่าอ้าวแล้วคุณไล่แม่ออกจากบ้านทำไมล่ะเธอบอกว่าไม่ได้ไล่เธอแค่บอกว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาทะเลาะกันเยอะ
ครับ
อยู่ห้องเช่าดีกว่าไปอยู่ห้องเช่าไหมแล้วก็เหมือนกับว่าเนี่ยมันก็เลยเป็นปมดราม่าครับ
ใช้ว่าเดือนละแสนเลยเหรอเดือนละแสนสองแสนเลยเหรอ
มันไม่ใช่เดือนละแสนสองแสนคือว่าใช้ไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ อ๋ออ๋อ
ค่ะใช้ไปเรื่อยๆใครจะใช้เดือนเป็นแสนสองแสน
ครับ
แต่พอมามีปัญหาตรงนี้ก็มาว่าเราเอาเงินไปทำนู่นทำนี่มันไม่ใช่เราไม่ได้เอาไปไหนเลยก็ซื้อบำรุงเขาป่วยไข้ก็ซื้อจุกซื้อยาซื้ออะไรให้เขากิน
ฮะ
ทีนี้คุณยายก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่าขอบคุณทุกคนที่บริจาคเงินมาให้ตอนนี้เธอไม่อยากจะกลับไปอยู่บ้านกับลูกสาวแล้วจะไปอยู่ห้องเช่ากับคุณยายซึ่งเป็นพี่สาวคือคุณยายมณีแก้วอุไรอายุ 85 แล้วก็นายบุญหลงเนี่ยก็คือหลานชายอายุ 41 เหมือนเดิมส่วนในอนาคตก็คงไปนั่งตกปลาแหละแก่แล้วพอแล้วไม่มีงานทำก็ขอนั่งตกปลาไปวันๆแค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วตอนนี้ยายจะทำยังไงครับ
ยายไม่ทำงานยายออกมาอยู่บ้านเช่าแล้วอะ
นะครับ
จ้ะ
ไม่เขาจะให้ยายไปอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่ไปอะ ทำไงก็ยายก็ไม่ไปแล้วอะ
แล้วยายดูแลตัวเองได้เหรอครับ
ได้ค่ะ
ได้
ก็อยู่กัน3 คนน่ะ
มันน่าจะสะท้อนให้เห็นเป็นอย่างดีเลยครับว่าปัญหาของการเปิดบัญชีรับบริจาคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของศรัทธาของคน หรือว่าความแบบเมตตาของประชาชนที่โอน แต่สุดท้ายคือถามว่าแล้วจะบริหารจัดการเงินอย่างไรต่อไปล่ะ โดยเรื่องนี้คุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดตราดก็เปิดเผยข้อมูลมาว่าจริงๆเนี่ยตอนพฤษภา63 คือพฤษภาคมปีที่แล้วทางจังหวัดเนี่ยทราบเรื่องการเปิดรับบริจาคของคุณยายแล้ว และตอนนั้นก็มีการเดินทางเข้าไปบอกว่าเนี่ยให้ไปช่วยดูแลไหมเรื่องบัญชีไหมเพราะว่าถ้าเกิดให้ลูกคนเดียวถือบัญชี หรือว่าบุคคลเดียวถือบัญชี มันจะมีปัญหาได้ แต่คุณยายเป็นคนปฏิเสธเองแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้ลูกหลานเป็นคนดูแล
ครับ
ทางพม.ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ไม่ขอก้าวก่ายแล้วกันเพราะเป็นความประสงค์ของคุณยายนะแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ทางพม.จังหวัดตราดจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลแล้วก็จัดการเงินของสองยายทั้งหมดเพื่อความโปร่งใสครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ